ลูกแมวเป็นเมมที่ดอกใหญ่ที่สุด แล้วก็เขาก็จะมีดอกออกตลอดเลย คือเขาออกดอกเยอะมาก เต็มนี่เลย
โอ
จ้นสงสารเขาอะ ที่รู้สึกอยากให้ที่บ้านเป็นที่เที่ยวมากกว่า
ค่ะ
เราก็เลยทำเหมือนไม่ได้เป็นร้านค้า เหมือนแบบเหมือนบรรยากาศมาเที่ยวอะ
ค่ะ โอ้ฮานะออกเต็มเลยค่ะ อันนี้มีชื่อไหมคะ
อันนี้คือแอปเดลค่ะ แอปแอปเดลนี่เป็นยูโฟเบีย
ตอนนี้ไม่ใช่หรอกพี่โอน่าจะกำลังหาของอยู่นะคะ พี่โอเยอะแล้ว เราคุยกันก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนเช้าเลย หวานพาทุกท่านค่ะ มาเที่ยวชมสวน พี แอนด์ พี Cactus ค่ะ ที่ยังอยู่ในลำปางอีกเช่นเคยค่ะ โรงเรือนคือเห็นเลยว่าแบบใหญ่มากอะละเมียดละไมในการทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้กราฟนะคะ หรือว่าไม้อื่นๆนะคะอู้ไม้กราฟเหมือนจะเยอะที่สุดเนาะเดี๋ยวไปถามกันดีกว่าว่าทำไมพี่ถึงชอบการทำไม้กราฟนะคะ แล้วก็มีวิธีการดูแลไม้ยังไงให้สวยแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็อากาศก็ดีค่ะ แต่ว่าเริ่มร้อนนิดนึงนะคะ รีบเข้าโรงเรียนกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ แล้วตอนนี้นะคะหวานก็อยู่กับพี่คนสวยค่ะ เจ้าของสวน พี แอนด์ พี Cactus ค่ะ สวัสดีค่ะพี่โอ
สวัสดีค่ะ
พี่โอหวานอยากทราบชื่อที่มาของ พี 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 แอนด์ พี เนี่ยค่ะ
พี แอน พี เนี่ยก็คือชื่อลูกสองคนชื่อพีกับพิมพ์ค่ะ
ค่ะ เป็นลูกสาว
กับลูกชาย
ลูกชายทั้งสองคนนะคะ พี แอนด์ พี Cactus นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พี่โอทำมากี่ปีแล้วคะ
ใช่ อย่าว่าทำเลยเนาะใช้เรียกว่าเราเลี้ยงดีกว่าเนาะเพราะว่าไม่ได้ถือว่าเออเราเอามาขายเป็นเชิงพาณิชย์มากนักเนาะเริ่มต้นเลี้ยงก็ประมาณน่าจะสักสามปีที่เพิ่งมีสักหนึ่งกระถางสองกระถางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ โห ค่ะ ตอนนี้เต็มเลย
ค่อยๆเลี้ยง
แล้วแรงบันดาลใจที่พี่โอเริ่มคิดที่จะเลี้ยงกระบองเพชรล่ะคะ มาจากไหน
อืม คือครั้งแรกเนี่ยพี่โอทำงานประจำเนาะต้องบอกก่อนว่าพี่โอทำงานประจำเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์นี้เนาะแล้วก็อยากให้ของขวัญวันเกิดเนาะนี่ก็ดูกระบองเพชรต้นเดียวก็ไม่สวยเนาะก็เลยอยากทำเป็นสวนถาดน่ารักน่ารักและด้วยราคาตะบองเพชรที่มันแพงมากอย่างนั้นเราก็ปลูกเองดีกว่าแล้วก็ค่อยเอามาจัดเป็นสวนถาด
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็เอาไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ก็เลยเริ่มเลี้ยงมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆต้นไหนที่มันไม่ได้แพงมากที่เขาขายต้นยี่สิบบาทใช่
ไม้ตลาดอ่า
เอามารวมๆกันก็สวยค่ะ
เห็นว่าพี่โอเนี่ยชอบทำตอกราฟเหรอคะ
การกราฟเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยด้านหลังบ้านเดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านหลังบ้านนี้ทำสวนตอไว้การกราฟเนี่ยมันจะทำให้ได้หน่อเร็วโตเร็ว
ค่ะ
ออกดอกเร็วเพาะเม็ด ได้เม็ดจากการกราฟได้เร็วกว่า อันนี้ดอกออกเยอะมาก แล้วก็ดอกคนละสีคนละสีกัน
ค่ะ ถ้าต้นโลบีเวียบานอันนี้พี่โอผสมเกสรไหมคะ
โลบีเวียพี่ไม่ผสม เนื่องจาก
ค่ะ
หน่อเขาเยอะมากใช้วิธีการ
อ๋อใช้หน่อดีกว่า
ชำหน่อหรือว่ากราฟง่ายกว่ากันเยอะมากกว่า ถ้าอยากผสมได้สีใหม่อย่างเงี้ยโอเคค่ะเราก็มาบีดสีผสมผสมข้ามสีเราก็จะได้สีใหม่
อ๋อ
อันนั้นก็จะเป็นพวกที่ชอบบีดสีชอบทำสีแปลกๆ
ค่ะ อืม แล้วสายพันธุ์ที่พี่โอชอบนี่มีสายพันธุ์ไหนบ้างคะ
พวกนกฮูกนี่แหละทำไปทำมาตอนนี้นกฮูกเยอะมากเลย ตอนแรกพี่ก็ว่าเอ๊ะอันนี้เขาเหมือนต้นแฝดแล้วเนาะปรากฏว่าเขาเป็นต้นเดียวแล้วเขาแตกตาน่ารักไหม
ค่ะ
เขาก็จะเหมือน
สองตา
นกฮูกจริงๆใช่
แล้ว
แล้วก็พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาเออดูเขาก็แปลกๆเนาะก็คือบางครั้งเขาจะแตกออกสามตานะบางครั้งเขาไม่ได้แตกตาเขาเป็นหน่อนะอันนี้ก็เป็นนกฮูกนะอันนี้คือเขาก็เป็นแฝดแล้วก็มีหลายสีด้วยส่วนใหญ่เราจะเห็นนกฮูกเป็นสีชมพูเนาะแต่อันนี้เป็นนกฮูกออกสีขาวสีเหลืองแล้วก็เอามาผสมได้
อ่ะ อ๋อ
ที่ทำได้เยอะนี่ก็คือ แฟนพี่เขาก็ช่วยทำเนาะส่วนใหญ่กราฟเนี่ยจะเป็นแฟนพี่เขาจะกราฟ
ค่ะ อ๋อ เก่งทั้งคู่เลย
อันนี้ก็จะเป็นลูกแมวลูกแมวที่นี่ก็จะเป็นลูกแมวที่ไม่มีหนามลูกแมวนะไม่ใช่ขนแมวถ้ากดขนแมวก็จะมีหนามอันนี้เป็นเป็นไซแม่พันธุ์ละลูกแมวเป็นเมมที่ดอกใหญ่ที่สุดแล้วก็เขาก็จะมีดอกออกตลอดเลยลูกแมวจับได้อันเนี้ยไม่มีหนามไม่มีหนาม
ค่ะ โอ้ยหนูชอบจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวแบ่งหน่อไปให้
คือนุ่มมาก
ดอกสวยดอกใหญ่ออกดอกตลอด
ค่ะ
ถ้าเลี้ยงเป็นไม้กราฟเนี่ยหน่อเขาจะมาเร็วเนาะ
ค่ะ
ก็จะเอาเป็นหน่อแล้วก็เพื่อเอาไปทำต่อ ตัวนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะกราฟหรอกเพราะกราฟแล้วมันก็สวยดีถังเงินโนโต เขาก็ออกเยอะอยู่ อันนี้ก็จะเป็นดอกเขา แต่ว่าเราก็ต้องหมั่นเอาดอกที่มันเหี่ยวออกเนาะเพราะว่ามันจะเป็นเชื้อราเป็นอะไรได้ค่ะจริงๆมันมีดอกหลายสีมากเลย
โหทำไมต้นนี้สวยจังเลยอะคะ
ดอกเขาสวยมากเนี่ย อีกอันนึงที่ครั้งแรกเนี่ยพี่เห็นนะพี่ชอบคือพี่ชอบอันนี้
ใช่หนูหนูกำลังจะถามว่าอันนี้สวยจังเลยค่ะ อันนี้มีชื่อไหมคะ
<laughs> อันนี้คือแอปเดลค่ะแอปแอปเดลนี่เป็นยูโฟเบียตัวแท้คือเขาคือตัวนี้
ค่ะค่ะ
สีนี้ส่วนอันนี้คือแอปเดลที่เป็นด่าง
เราจะต้องกราฟตลอดใช่ไหมคะพี่โอคือเอาลงดินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้นะเอาลงดินไม่ได้แต่ตัวนี้เขาบอกเอาลงดินได้แต่พี่ก็ไม่อยากเสี่ยง <laughs> พอเป็นยูโฟเบียปุ๊บก็จะสังเกตเห็นว่าพี่ก็ต้องกราฟกับยูโฟเบียเท่านั้นอันนี้ซื้อจากในเว็บมีแค่ต้นเดียว
อืม
คือต้นคือต้นนี้ที่มันจะไปละ <laughs> อีกอันที่เป็นยูโฟเบียก็คือนี่เกล็ดปลาเกล็ดปลาเนี่ยลงชำหน่อได้
ค่ะ
แต่ก็ยังอยากทำจำนวนเขาอยู่ประมาณนั้น
ก็เลยกราฟต่อไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ก็ยังกราฟอยู่ค่ะอันนี้เป็นช้างมอนนะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นช้างทั่วๆไป
ค่ะ นี่แหละพี่หวานมีหางสีนี้
มีหางลิง มีหางสิงค่ะ หางสิงเขาก็จะดอกคล้ายๆกันแต่ว่าเขาจะสีออกเข้มกว่าหนามแข็งๆ พวกนี้นี่ถ้าดอกออกก็สวย อันนี้เป็นดอกสีเหลือง ดอกสีเหลืองดอกใหญ่
ค่ะ
ส่วนนี้เป็นหนามตะกร้อ
ค่ะ
แต่เนี่ยเป็นไม้นำเข้า
เป็นถังทองเหรอคะพี่โอ๋
ถังทอง จริงๆพี่โอ๋ก็ขายกระถางด้วยจะเป็นกระถางแบบเนี้ย ไปซื้อที่โรงงาน อันนี้ไปเหมาเตาเขา โดยเราเลือกไม่ได้ ว่าจะได้อะไรมาบ้าง
อืม
ก็คือเตาเนี้ยเขาปั้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ต้องเอาแบบนี้
ค่ะ แต่ลำปางนี่เป็นเมืองกระถางด้วยหรือเปล่าเหมือนเหมือน
ใช่เป็นเมืองเป็นเมืองเซรามิกเนาะ แต่ว่ามีไม่กี่ที่ที่เขาทำแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะเป็นเมืองเซรามิก ค่ะ
ก็ ก็เอามาใส่กับต้นแคคตัสก็ดูสวยดี
คือดูอลังอะค่ะ
อ่า อีกอันหนึ่งก็คือนี่ อันนี้หนามกระดาษ ปกติหนามกระดาษก็จะมีหัวเดียว
ค่ะ
อันนี้เราเลี้ยงเป็นฟอร์มกอเนาะ
ค่ะ
เนี่ย อันนั้นพี่โอกำลังจะเริ่มตั้งกอให้เขาเนาะ เหมือนเราเพิ่มมูลค่า
ค่ะ
จากหัวละห้าสิบบาท อันนี้ห้าร้อยก็ไม่ขายละ
หนามสวยจริงค่ะ ลักษณะหนามคือเป็นกระดาษนะ
ใช่ กระถางดินเผากับกระถางพลาสติกก็มีการเลี้ยงดูที่แตกต่างกันเนาะ ถ้าอย่างเป็นเมมที่เราเลี้ยงในกระถาง กระถางอิฐเนี่ย
ค่ะ
น้ำเขาจะระเหยเร็ว เพราะฉะนั้นเขาจะโตช้าแต่
อ๋อ
เขาจะแน่น แล้วก็ฟอร์มเขาจะสวย
ค่ะ
สมมุติถ้าเกิดเราเลี้ยงในกระถาง กระถางพลาสติกเนาะ มันจะมีความชื้นมากกว่าเขาจะโตเร็ว
อืม
แต่ว่าเขาจะไม่แน่น ความฟูเขาจะสู้ไม่ได้ อันเนี้ยเลี้ยงมาตั้งแต่มีสองอัน
ค่ะ เต็มไปหมดเลย
พยายามให้เขาเป็นกอ รีบูเทีย แต่ว่าอันเนี้ย อันเนี้ยคือพี่โอซื้อตั้งใจซื้อมาเป็นแม่พันธุ์
ค่ะ
เป็นรีบูเทีย แต่ว่าเป็นไม้จากยุโรปนะ
อ๋อ
จะไม่ค่อย จะไม่ค่อยเคยเห็นรีบูเทียอย่างนี้ที่บ้านเรา โอ้ถ้าขายตอนนี้ก็ประมาณห้าร้อยหกร้อย
อ่า
ต้นใหญ่แล้วก็เริ่มเป็นไซส์แม่พันธุ์ได้แล้ว เพราะว่าออกดอกแล้ว
ค่ะ
ตอนมานี่ยังไม่ออกดอก
อืม
ที่เนี้ยทำดินเอง ถ้าเปลี่ยนดินอะไรบ่อยๆ เขาก็จะมีสารอาหารเยอะ
พี่โอใช้ดินแบบไหนคะในการปลูก
สมมุติถ้าเกิดเป็นตอเนี่ย
วัสดุปลูก ค่ะ
ใช้ดินถุงธรรมดา แต่ว่าเราผสม ก็ผสมให้โป่งก็ผสมเพอร์ไลท์ผสมหินภูเขาไฟเหมือนกัน
ค่ะ อ่า
ถ้าเป็นแคคตัสเนี่ยเราก็ใช้ผสมดินเป็น
ค่ะ
peat moss ใส่เวอร์คูมิน ใส่เพอร์ไลท์ใส่
ค่ะ
หินภูเขาไฟอะไรเงี้ย หนูชอบอะไรอยากได้อะไรอ่ะ
หนูหนูแป๊บนึงนะพี่โอ
หนูอยากได้อะไร
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอยากได้ทำงานก่อน
พี่รู้สึกอยากให้ที่บ้านเป็นที่เที่ยวมากกว่า
ค่ะ
เราก็เลยทำเหมือนไม่ได้เป็นร้านค้าเหมือนแบบเหมือนบรรยากาศมาเที่ยวอ่ะ
ค่ะ ค่ะทำเพลินๆ
ใช่
เขาค่ะ
บางคนไม่เคยเลี้ยงเลยทำได้ไหมก็บอกว่าได้ที่พี่โอทำป้ายข้างหลังเนี่ย เพราะว่าอยากจะบอกว่าใครๆก็ทำได้ yes you can do มาตูกาน่า
อ่า
มาตูกาน่านี่ก็เอามาตั้งแต่เล็กๆ
จังเหมือนสีชมพู
เล็กๆจนเขาจนเขาโตจนเป็นไซส์ให้ดอกเนาะ
ค่ะ
มาตุกาน่าพี่ก็ให้ดอกตลอดทั้งปีนะ ใครว่าใครว่าตะบองเพชรจะออกดอกเฉพาะหน้านี้หน้านี้ไม่นะ
ค่ะ
อันเนี้ยเขาออกดอกตลอดเลย เขาก็จะสวยแปลกๆของเขา
จัง ค่ะ อันนี้ให้หวานเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมให้เร็วจังเลย <laughs> หยิบหยิบให้หยิบให้เลย
ไม่เป็นไรค่อยๆค่อย ค่อยๆค่อยๆเดินไป
ยังทำงานไม่เสร็จเลย
อยากได้อะไรก็ค่อยๆดู
ขอบคุณค่ะ
รู้แล้วเอาอะไรให้ตากล้องดี
นั่น
เอาต้นนี้ไปเลยไหม เอาต้นเนี้ย เอาไปปลูกหน้าบ้านเลย อย่างสวยจริงๆ
เลย พูดแค่ว่าขอบคุณ
แบ่งไป เออ
คอนเทนต์ไม่ค่อยได้เลยตอนนี้
อันเนี้ย ใครมาใครอยากเด็ดไปก็เด็ดไปค่ะ
ค่ะ
มีแต่ตอบูกับตอสามเหลี่ยมค่ะเพราะว่าตั้งใจเลี้ยงเอาไว้ใช้ขายด้วย
อืม
ถ้าเกิด ใครอยากซื้อเอาไปกราฟก็ขายด้วย
ค่ะ
อยากให้เขามาเลือกตัดเองด้วยซ้ำประมาณขนาดไหนอะเนื่องจากตอบูมันค่อนข้างมีราคาเนาะ
ค่ะ
พอมีราคาบางครั้งเขาจะเอาไปเป็นตอกราฟนี่ ถ้าเกิด เงินไม่ถึงนี่ก็ แต่ก่อนแต่ก่อนก็ไม่ได้อะไรเงี้ยสิบสองนิ้วเนี่ยตกต้นละร้อยเนาะสมมติถ้าเอาไปยกรากนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนเนี้ยไม่ไม่ขายราก ไม่ขายยกรากแล้วขายเป็นหนอตอสามเหลี่ยมตอนนี้ราคาก็ไม่แพงมาก
ค่ะ
บางครั้งก็ สิบห้าบาทยี่สิบบาทแล้วแต่ขนาด
อ๋อ ไม่
อันนี้ก็จะรดน้ำบ่อยหน่อย ประมาณทุกวันทุกสองวันอะไรเงี้ยไม่เหมือนไม่เหมือนในโรงเรือนโรงเรือนอาทิตย์หนึ่งโรงเรือนตอก็จะเป็นโป่งๆเนาะจะเห็นหลังคาโรงเรือนตะกี้เนาะก็จะเป็นหลังคาทึบที่มันจะไม่ให้ฝนลงเนาะแต่เนี้ยเราใช้แค่สแลมก็คือ
ค่ะ ค่ะ
แถวเนี้ยจะโดนฝนได้ค่ะ จะแดดร้อยฝนร้อยก็คือ มันก็จะแดดแรงเกินไปเนาะเราก็เลยมุงสแลนประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสแลนสีเงินเนาะ
ค่ะ
ตอนหนึ่งกระชังอันนี้ สั่งเขาทำเองเนาะออกแบบเองทำเองก็ก็ตกประมาณพันกว่าบาท ใช้ ที่ปูพื้นอันนี้ค่อนข้างแพงเพราะเป็นเพราะเป็นอย่างเหนียวอย่างทนเนาะใช้ได้เป็นสิบปี
ค่ะ อืม
หมดนี่ก็ตกประมาณสองสามหมื่นเหมือนกันนะปูเองปูกันเองโรงเรือนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บางพี่ไม่ได้เน้นอะไรมากพี่เน้นเอาโปร่งโล่งสบายนี่แหละ
อืม
มีลมโกกตลอดแล้วก็กันฝนได้เมทัลชีทที่สีขุ่นเนาะถ้าบางคนใช้สีใสจริงๆอ่ะแล้วถ้าแดดมันร้อนมากก็ต้องมุงสแลนเพิ่มที่พี่มุงสแลนเพิ่มนั่นน่ะพี่ก็เอาให้พวกยิมที่เนื้อเขาจะไหม้ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
พวกยิมพวกแอสโตอะไรอย่างเงี้ยนอกนั้นพี่ก็ให้เขาได้แดดเต็มๆอย่างวางต้นไม้เนี่ยเช้าเนี่ยแดดมันจะออกมันจะมาจากข้างหน้าพี่ก็จะวางพวกเมมที่เป็นขนฟูๆที่ชอบแดดน่ะ
ค่ะ
เอาไว้ข้างหน้าเขาจะเจอแดดแต่เช้า
ค่ะ อืม
ขนเขาก็จะค่อนข้างสวยแน่
ค่ะ
ตอนนั้นเหล็กก็ยังไม่แพงเนาะ
ค่ะ
<laughs> ประมาณตกสักสองแสนได้ค่ะ
อ่า
สิบคูณสิบห้าเมตร
ค่ะ
แล้วก็เลือกอันนี้เป็นตะข่ายอย่างถี่เนาะ เพราะว่ากันนกด้วยที่นี่นกเยอะ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจไม้ของพี่โอนะคะ เรามีช่องทางติดต่อทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็โทรหาพี่โอได้นะคะ แล้วก็แต่ว่าถ้าใครอยากรู้ว่าสวนอยู่ตรงไหนก็เข้าใน Google Map นะคะ
ค่ะ
พิมพ์ว่าสวนแคคตัส พี แอนด์ พี นะคะ ก็จะมาถึงที่ที่สวนนะคะ วันธรรมดาก็จะเป็นช่วงเย็นนะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์ก็ทั้งวันเนี้ยนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวหากันได้ค่ะ
ค่ะ เนื่องจากพี่โอทำงานประจำด้วยนะทุกคน
ใช
ถ้าจะเข้ามานะคะ
่
รบกวนติดต่อโทรเข้ามาก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โอมากๆนะคะ ที่
ค่ะ
ให้เกียรตินะคะ ให้เกียรติหวานนี่แหละ
<laughs>
<laughs> เข้ามาเยี่ยมชมที่นี่นะคะ แล้วก็สละเวลามาคุยกันนะคะ
ยินดีค่ะ
พี่โอไม่ได้ร้อนจนเกินไปนะคะ แวะกันเข้ามาชมกันได้เลยนะคะ ใครอยากเห็นคลิปดีๆนะคะ แล้วก็อยากเห็นหวานไปไปที่ไหนอีกนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แล้วก็ติดตามกันมาเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับมือใหม่ที่หัดเลี้ยงนะคะ เราก็ไม่จำเป็นที่เริ่มต้นด้วยต้นไม้ที่ราคาแพงๆนะคะ แคคตัสเนี่ยก็มีหลากหลายสายพันธุ์เนาะ สายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายๆเริ่มต้นที่เราเห็นทั่วๆไปก็มีเป็นพวกยิมโนอะไรพวกนี้นะคะ เป็นพวกแอสโตที่เขาไม่ได้ต้องการการดูแลใส่ใจ เรามากจนเกินไป รดน้ำก็แค่สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ที่เราต้องรู้ก็คือการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเนี่ยค่ะ เนื่องจากมันเป็นจุดเริ่มต้นเนาะ เท่านี้ก็เราก็จะได้แคคตัสสวยๆ ก็ค่อยๆสะสมไปนะคะ เป็นกำลังใจให้มือใหม่ทุกคนนะคะ ทุกคนสามารถเลี้ยงได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ